สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียนบูรณะรำลึกที่รักทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะ ที่ดิฉันจะมา พูดกับผู้ปกครองและนักเรียนทางออนไลน์ เพื่อความเข้าใจตรงกัน และก็เพื่อที่จะ มั่นใจว่าที่ผ่านมานั้น โรงเรียนได้เตรียมอะไรให้กับ ลูกหลานของท่านบ้างนะคะ ก่อนอื่น ขอรายงานการ ที่นักเรียนได้เรียน ทางออนไลน์ เริ่มเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เรียนวันละ 1 รายวิชา หรือบางวันก็เป็น 2 รายวิชา นักเรียนส่วนใหญ่ เข้าห้องเรียน ตรงเวลา ทำงานส่งครบ และนั่ง เรียนจนหมดเวลา มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่เข้าสาย และส่งงานไม่ครบ ซึ่งคิดว่าก็คงจะได้รับคำ แนะนำไปจากครูผู้สอนแล้ว สิ่งที่นักเรียนข้องใจหรือสิ่งที่นักเรียน ยังทำไม่ได้นั้น คิดว่านักเรียนก็คงจะได้รับคำช่วยเหลือ ความช่วยเหลือและคำชี้แจงจากครูนะคะ สำหรับนักเรียนในแผนกประถมศึกษาและอนุบาลนั้น ทางโรงเรียนได้แจกเอกสาร พร้อมทั้งใบความรู้ ให้กับนักเรียนไป ซึ่งในระดับ ในแผนกประถมศึกษานั้น นักเรียนส่วนใหญ่ ได้ตั้งใจทำงาน มีบ้างที่ทำไม่ครบ ทำไม่เสร็จ และ บางคนก็คิดว่ายังไม่ได้เรียน แต่นี่เป็นการถาม การให้ทำแบบฝึกหัด เป็นการทบทวนเป็นส่วนใหญ่ มีบ้างค่ะ ที่อ่าน ไปแล้วก็ทำหลังจากนั้น แผนกอนุบาล คุณครูได้ทำรายละเอียดชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบ เพื่อผู้ปกครองจะได้อ่านก่อน ว่าจะต้องอธิบายลูกอย่างไร แล้วให้ลูกลงมือปฏิบัติหลังจากที่ได้รับคำอธิบายแล้ว ซึ่งในการสอนลูกครั้งนี้แตกต่างจากการสอนในภาคเรียนที่ผ่านมา เพียงแต่ผู้ปกครองเปิดสมุดและให้ลูกทำแบบฝึกหัด เพราะ สิ่งเหล่านี้ลูกได้เรียนจากโรงเรียนแล้ว แต่ครั้งนี้ ผู้ปกครองจะเป็นครูแทน ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ผู้ปกครองให้ความร่วมมือ ดิฉันทราบดีค่ะ จาก รายงานการประเมินของผู้ปกครอง ผู้ปกครองบางท่านมีปัญหาในเรื่องไม่ได้อยู่กับลูกตลอดเวลาเนื่องจากต้องทำงาน และบางคนมีภาระงานที่เวลาที่แตกต่างกัน แต่ดิฉันก็หวังว่าท่านจะสามารถปรับลูกของท่านในช่วงเวลานี้ได้ เพราะเรายืดเวลาในการทำแบบฝึกหัด ไม่ได้เร่งรัดอย่างการเรียนประจำวัน สำหรับสิ่งที่ทางโรงเรียนได้ขอร้องให้ท่านได้ฝึกลูกของท่านในช่วงที่ลูกหยุดอยู่บ้านนั้น เด็กได้ก้าวหน้าไปถึงไหนแล้วคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน ใช้เวลาในการอ่านมากขึ้น ช่วยงานบ้านมากขึ้น หรือใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างสร้างสรรค์ รวมทั้งการที่นักเรียนเองมีการใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวมากขึ้น ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นบทบาท อุปนิสัยพฤติกรรมที่น่ารัก ไม่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์ ความรับผิดชอบ การตรงต่อเวลา และการรับรู้ในบทบาทหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำในแต่ละวัน ผู้ปกครองคะ เมื่อปีการศึกษา 2562 ฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยได้ปรับกฎระเบียบข้อหนึ่งว่าด้วยเรื่องการแต่งกายของนักเรียน โดยกำหนดให้อนุญาตสวมกางเกงขายาว แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่ฟิตและต้องไม่ขาดวิ่น แต่เมื่อมีระเบียบใหม่นี้ออกไป หลายๆคนก็ปล่อยปละละเลย เนื่องจากคิดว่า เมื่อเราแต่งกายที่เหมือนกับคนอื่นแล้ว ครูคงจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ไปชวนกันไปตามลำพัง ที่ศูนย์การค้า ที่สถานที่เที่ยวน้ำตกชายทะเล ซึ่งถ้านักเรียนไม่ระมัดระวังปล่อยปละละเลย ตัวเองอย่างนี้อาจจะเกิดอันตรายได้ ขอความกรุณาผู้ปกครองช่วยควบคุมและดูแลเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ ฝ่ายส่งเสริมระเบียบวินัยได้พยายามปรับกฎระเบียบต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม ในปีการศึกษา 2563 นี้ได้ปรับ เปลี่ยน กฎระเบียบเรื่องทรงผม ซึ่งกฎระเบียบนี้ อยากจะชี้แจงให้ผู้ปกครองฟังเป็นข้อๆนะคะ ข้อที่ 1 เป็นกฎระเบียบที่ใช้สำหรับนักเรียนอนุบาล 1 จนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ข้อที่ 2 นักเรียนผู้ชาย จะตัดผมสั้น แบบเดิมหรือจะไว้ผมรองทรงสูงก็ได้ แต่ข้างหน้าจะต้องไม่ยาวเกิน 4 เซนติเมตร ห้ามไว้หนวดเคราหรือจร ต้องโกน และรักษาความสะอาด สำหรับเด็กผู้หญิง ให้ไว้ผมได้ยาว ถึงระดับคาง แต่ต้องไม่ ใช้ เครื่อง ประทินผมไม่ว่าจะเป็นครีมไม่ว่าจะเป็นเจล หรือการ ยืดผม หรือการซอยผม ห้ามตัดผมหน้าม้าแต่นักเรียนจะต้องเก็บผมส่วนหน้าไม่ให้ปลกรกตา โดยใช้กิ๊บดำ หรือใช้ ยางรัดสีดำหรือจะถักเป็นเปียลงมาก็ได้ ข้อต่อมาก็คือ นักเรียนจะต้องไม่ไว้เล็บยาว ทั้งเล็บมือเล็บเท้าตัดสั้น และ ห้ามทาเล็บ การตรวจผม เราจะตรวจผมภาคเรียนละ2 ครั้ง ครั้งแรก วันแรกที่มาเรียน ครั้งที่2วันที่มีการสอบกลางภาค สำหรับกฎระเบียบข้ออื่นๆนั้น ยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการใช้โทรศัพท์ ห้ามใช้ในอาคารเรียนในห้องเรียน การขับขี่รถจักรยานยนต์ห้ามเด็ดขาด กฎระเบียบนี้ตามด้วยการตัดคะแนน และสำหรับเรื่องผมที่อนุญาตให้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้านักเรียนไม่สามารถทำได้ ครูก็จะกลับไปใช้กฎระเบียบเดิม นักเรียนสามารถอ่านรายละเอียด จากคู่มือ ของนักเรียนซึ่งทางโรงเรียนจะดำเนินการแจกให้ในเวลาต่อไป ขอขอบคุณผู้ปกครอง ที่ให้ความร่วมมือ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ สวัสดีค่ะ